สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งนะครับ เราอยู่กับ McLaren นะ สองพันยี่สิบห้า race ที่ สิบห้า นะครับ Italian Grand Prix นะครับมาลุยกันเลยครับ โอเค มาโอเค rear wing อ่ะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเป็น top speed กับ high speed เนาะแต่ผมว่าสนามนี้น่าจะเน้นไปทาง top speed มากกว่า high speed หรือเปล่านะอ่าผมว่า อืม เดี๋ยวนะ มันติ๊กว่า High Speed อย่างเดียวหรือเปล่านะ Top Speed กับ High Speed อืม เอาไหนดี อ่า เดี๋ยวขอดู race ที่เหลือก่อนแป๊บหนึ่งนะ คือเราจะได้จัดของโดยที่ไม่ต้องเสีย เสียของมากนักนะ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยก็ดูจากทรงแล้วก็คือจะมีเม็กซิโกกับ อ่า ใช่เซาเปาโลวะนะ ใช่นะ ที่เป็น top speed low speed เนาะ อ่า เม็กซิโก เซาเปาโล ลาสเวกัส สาม race ถ้าสาม race ของที่เหลือน่าจะพอนะ เออ งั้นเรารอบนี้เราใส่ high speed ดีกว่า โอเค ไป high speed ก็ชุดเดิมนะครับ โอเค rear wing เดี๋ยวต้องมาผลิตเพิ่มนะ มาสองชิ้น อืม โอเค อ่า ชิ้นอื่นมีอีกไหม ไม่มี ชิ้นอื่น โอ้โห front wing ไป rear wing อ่า สั่งมาแล้วสองชิ้น side pod สั่งมาชิ้นหนึ่งก่อน ไป และก็ตามด้วย suspension suspension โอเค พอดีนะ มา อ่า โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่า มีอะไรอีกไหม อ่า ดู facility หน่อยสิ เราคงไม่มีอะไรต้องอัพแล้วล่ะเนาะ อืม ใช่ไหม ทีมหับหกล้านเหรอ อืม ได้ Weekly Development ด้วยนะสำหรับ staff ก็ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกัน เก็บตังค์ไว้ก่อนนิดนึง อืม เพราะว่า อ่า ตอนนี้คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตังเราก็ไม่ไม่มีสภาพคล่องสูงมากนักแล้วนะ ตอนนี้มีอยู่ สิบสาม ล้านเอง เออ ใช่ อย่าลืม cost cap ตอนนี้เรายังอยู่ใน cost cap อยู่นะ Projected ยังอยู่ที่ อ่า เหลืออยู่ แปด ล้านเท่านั้นนะ เดี๋ยวต้องวางแผนดีๆ อ่า ใช่ใช่ นั่นแหละคือเหตุผลที่เราจะต้องมาวางแผนการใช้งานชิ้นส่วนแล้วด้วยนะ อืม โอเค มา งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอ่า pit crew ก็เหนื่อยอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ เดี๋ยวน่าจะพักพอดีนะ เดี๋ยวนะ สองวันใช่ไหม สองวัน เหลือ ยี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด เหลือ ยี่สิบเก้า คือเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สรุปคือลดวันละ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ก็คือเขาบอกว่า เขาเห็นจริงๆนะว่ามี มีสัญญาณของการเหมือนเกิด ชำรุดเชิงโครงสร้างนะครับ อ่า ก็ เขาก็แนะนำให้เรา refurbish ไปเลยนะ อ่า ค่า refurbish ของ อ่า Suspension Simulator มันเท่าไหร่วะ ไม่บอกนะ แต่ในนี้ ในนี้บอกว่า หกแสน หกแสน ก็พอไหวอยู่นะ งั้นก็ ก็ เอาไป อืม ทำไงได้นะ เออ โอเค น่าจะไม่มีอะไร มาต่อ อ่า เมื่อกี้บอกว่า วันละเก้าใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนั้นเลย ถูกต้อง อ่า ตอนนี้เป็น well rested สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม โอเคครับ อ่ะ race วันนี้นะครับ Italian Grand Prix ครับ อืม แข่งกัน ห้าสิบสาม รอบนะครับ หนึ่ง รอบ หนึ่ง นาที ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่หก นะ อันนี้ก็เก่าแล้ว เราน่าจะทำลายสถิติได้ในปีนี้นะ อืม ก่อนที่จะโดน nerf อ่า เป็น เอ ที เอ Qualify Weekend ด้วยก็คือ ใช้ Hard ก่อนใน คิว หนึ่ง Medium คิว สอง แล้วก็เป็น อ่า Soft คิว สาม นะครับ อ่า มีฝนตกในวันเสาร์นะ ก็เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าตกช่วงไหน Practice หรือ Qualify ต้องมาดูกันอีกที อ่า Historic Safety Car Chance ออก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Pit Lane Time Loss ยี่สิบสี่ วิ ยี่สิบสี่ วินี่เยอะมากเลยนะ เพราะตรงนี้เป็นทางตรงแบบตรงยาวเลย มันก็เลยเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะ อืม มี ดี อาร์ เอส อยู่ สอง โซนนะครับ เหมาะกับ Top Speed และ High Speed Cornering มากที่สุด ลงมาเป็น อัตราเร่งนะครับ อ่า Expect Strategy เป็น one stop หนึ่ง อ่า สองแผน two stop หนึ่งแผน ตรงนี้ควรจะเล่น one stop นะ เพราะว่าเราเสีย pit lane time loss ค่อนข้างสูงนะ อ่า Compound Performance อ่า soft ใช้ได้ประมาณ สิบห้า รอบ Medium ใช้ได้ประมาณ อ่า สามสิบ สามสิบสี่ รอบประมาณนี้นะ อืม สามสิบสาม สามสิบสี่ รอบ โอเค ก็ถือว่า Medium ก็ใช้ได้ยาวอยู่นะ งั้นก็เป็น Medium Hard นั่นแหละ อืม น่าจะพอไหวอยู่ สามสิบ เดี๋ยวนะ ไม่สิ ถ้าเราใช้ต้อง สามสิบ รอบ ถึงจะดีกว่า งั้นใส่ Medium แล้วก็ Hard เออ ก็ได้นี่หว่า เออ อ่ะ Medium Hard ตามนั้นแหละนะ อืม ไป Performance Target ก็เหมาหมดไป ตอนนี้ก็ได้อยู่ ไหวอยู่ โอเค อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค ไป ลุยกันเลยครับ อิตาเลียนกลางปีนะ โอเค อ่ะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ รอบนี้ไม่พลาดนะครับ ป่ะ โอเค ไม่พลาด แล้วก็ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องใหม่แล้ว งั้นก็น่าจะสบาย อ่ะ ก็เป็นเครื่องนี้ไปเลย อ่า ตัวเลสใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ อ่า แพ็กทีสใช้เยอะกว่านะครับ อ่า โอเค ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะ ถ้าเราขับกดเยอะก็ใช้เยอะนะ แต่รอบที่แล้วใช้กดค่อนข้างน้อยก็น่าจะ ชิล อ่า โอเคครับ ไป ลุยกันเลยครับ คิว หนึ่ง นะ อืม ตัว เอ ที เอ เนี่ย ไม่มีตัวยาง hard เนี่ย ไม่มีโอกาสที่สองนะครับ คือโอกาสที่สองเนี่ย คือใช้ยางเก่าอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งไม่ ไม่น่า ไม่น่ารอดต้องพูดอย่างนี้ อ่า
Currently P two,
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำผลงาน ได้
so we're happy with that lap.
ได้ดีใน
So call the car and we'll box box.
คิวหนึ่ง ในรันแรกก็ถือว่าโอ เค
Yeah, copy that.
อ่า คือยาง hard มันมีเส้นเดียวไง มันมีให้เราเส้นเดียว ดังนั้น อ่า เราจะ เราจะทำแบบเร็วสุดได้แค่ครั้งเดียวนะ อืม ไม่เหมือนกับยาง soft ที่เรามีหลายเส้นให้ ให้แบบ เออ เดี๋ยวไม่ได้ก็ต่อครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีนะครับ อ่า โอเค มาเมื่อกี้ลืมดูด้วย เห็นว่าไม่เห็นว่าฝนตกนะ แต่เราก็ถือว่าโอเคเลย เราออกไปในเวลาที่เหมาะสมนะครับ โอเค ตอนนี้ไม่ต้องออกแล้ว ปล่อยไปอ่า โอเค เรียบร้อย คิว หนึ่ง ครับ อ่า ต่อไป คิว สอง เป็น มีเดียม นะครับ อ่า มีเดียม เนี่ย เหมือนเราจะมีกี่เส้นนะ เส้นเดียวหรือสองเส้นนะ อ่า มีสองเส้นนะ ดังนั้นก็ถือว่ายังพอมีโอกาสให้แก้ตัวอยู่ครั้งหนึ่ง อ่า โอเค ไป อ่า โอเค เดี๋ยวจะมีฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะ ก็รีบไปเลย อ่ะ ฝนยังไม่ตกตอนนี้นะครับ ใกล้ตกแล้ว อ่า เราก็ซัด ให้ได้เร็วที่สุดก่อน
Car into P two.
มา ได้ที่หนึ่งกับที่สามก็ยังดี
Very good lap.
โอเค แล้วฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับ ก็ โอเค ไป จบข่าว อ่า นี่ อัลฟาโทรี่มาว่ะ รอบนี้ เอ๊ะ แปลกนะ ปกติ อัลฟาโทรี่นี่ไม่ ไม่ได้โหดเลย ไม่ใช่เหรอ เอ่อในนี้ไม่ได้มีด้วยเนาะเออไม่มีดู แต่ปกติไม่ค่อยเห็น Alpha Tauri มานะ ช่วงนี้จะมีแต่ McLaren Red Bull Ferrari Alpine Williams นะ เออ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะมีตามนี้ Alpha Tauri ไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า โอเค ไม่เป็นไร ไป ต่อ คิว สาม เป็นยาง soft อ่า ไปเลย ไหนดูซิฝนตกเปล่า โอเค เดี๋ยวมีฝนที่หลังนะ ก็ไม่เป็นไร ซัดก่อนเลย อ่า รีบซัดเลย
No more rain. Yeah, confirm.
อ่า ซัดได้ซัดเลย โอ เค
And P two.
เลอแคร์ลาก
That was a good lap.
เอ้ย นอริสลากเลอแคร์นะ แต่นอริสก็เร็วกว่าแม็กอยู่ดีนะ ก็ถือว่าเยี่ยมเลย ถือว่าเยี่ยมเยี่ยม อ่า รอบนี้เครื่องยนต์เขายังเป็นเครื่องยนต์ ตัวเครื่องยนต์ใหม่แต่เกียร์บล็อกเก่านะ ก็น่าจะ น่าจะไม่ยากมากนัก อืม ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า เครื่องแบบใหม่พร้อมกันสามชิ้นเลยนี่คือสู้สู้ยากมากเลยนะครับ เพราะทางเดียวที่เราจะสู้เขาได้ก็คือ เราก็ต้องมีเครื่องใหม่ทั้งสามชิ้นเช่นเดียวกันนะ ถึงจะสู้ได้ แต่อย่างนี้เราอาจจะ เครื่องที่เก่าลงมาเล็กน้อยก็ยังพอสู้เขาได้นะครับ โอเค ไป โอเค วันนี้ไม่มีอันนี้นะ ไม่มี ไม่มีฝนนะครับ ไป โอเค ก็เป็น medium ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราใส่เป็น medium ก่อนแล้วค่อย hard นะครับ ก็ตรงนี้น้ำมันเดี๋ยวขอลดลงมาสักรอบหนึ่งแล้วกันไป เพราะว่า สนามนี้มัน ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกไง แซงกันแบบเราเราต้องเบรก ดี อาร์ เอส ให้ได้อะถ้าเราเบรก ดี อาร์ เอส ไม่ได้นี่คือยากมากนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้เป็น Attack Push Deploy ไปเลย แล้วก็ลดน้ำมันมารอบหนึ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยปล่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ไป
All ten teams are now getting...
ลดน้ำมันเพื่อ ฉีกออกให้เร็วที่สุดนะ
Here we are at the oldest circuit in Europe for this, the Italian Grand Prix. And it's lights out and away we go!
โอเคครับ เริ่มแล้วครับ กับ race ที่สิบห้านะครับ อิตาเลียนกลางปีนะ ไป อัด เอ้า หูแม็กแซงไปว่ะ อ้าว อย่างนี้ไม่ดีละ อย่างนี้ไม่ดีละ ถ้าแม็กแซงไปอย่างนี้ อ่า
Yeah, we just need to make sure that uh, we don't fall off a cliff on that tyre.
ไม่เป็นไร งั้นเราปล่อยค่อยๆปล่อยปล่อยไป
Copy.
อ่า ค่อยๆไป ตอนนี้เขาอัดไปก็เป็น soft เนาะ ก็ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อนนิดนึงได้อยู่ อ่า เวลาก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อ่า Yellow flag Big Cash
Big crash there. Watch for debris.
อ่า แผงหลังนะ เซอร์โจเปเรสกับ เจเวนัสซี่นะครับ อ่า โอเค มา ไม่มีอะไร ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย ตอนนี้เขาผ่อนแล้ว เขาผ่อนมาแล้ว เขาผ่อนเพราะแบตหมดนะ
Can push more in the high speed.
งั้นเรา ต้องอัดเข้าไป เพื่อให้ได้ ดี อาร์ เอส หน่อย ได้ไหม อ่า deploy ไปเลย deploy ไปเลย อ่า ถ้าเราได้ ดี อาร์ เอส จากเขาเนี่ย ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
So head down now.
อืม โอเคไป
And D R S is disabled. D R S disabled.
อ่า โอเค ไปอย่างนี้สบาย อ่า แปลว่าเราเกาะเขาได้แล้ว อืม งั้น top up ไปด้วย ไป
And charge on.
อ่า แปลว่ายาง soft เขาไร้ประโยชน์แล้วนะ เพราะว่าเราเกาะเขาได้นะ อ่า โอเค ถึงขั้นแซงเขาได้ด้วย โอเค เยี่ยมเลย อ่า ตรงนี้ผัดกันไปก่อนไม่เป็นไรนะ อ่า ใครมี ดี อาร์ เอส ก็แซงไป ตรงนี้ไม่มีปัญหา โอเค ดูเหมือนยางเขาจะเริ่มไปแล้วนะ เออ คิดว่านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาดูเกาะกับนอริสสูสีกว่านี้นะ ตอนนี้เริ่มไม่แซงไม่ได้แล้วนะ เออ ผมว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ อ่า เนี่ยเห็นว่าเลอแคร์เริ่มแซงแล้ว โอเค ผมว่ายางเขาเริ่มไปแล้วนะครับ อ่า
Good lad.
อ้าว โอ้ อ๋อ เขาไป recharge มาหรือเปล่านะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ โอเค เดี๋ยวรอรอบนี้เราน่าจะกิน กินจริงแล้ว อืม เพราะว่าเราคำนวณไว้ที่ประมาณ สิบห้ารอบนะ นี่รอบที่ สิบหกแล้ว เขาน่าจะเริ่มช้าแล้ว อืม อ่ะ โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่า ไม่รีบ ไม่รีบ โอเค แบตก็ยังชาร์จไปเรื่อยๆนะ ได้อยู่ โอเค pit window enter แล้ว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อ่าแบตก็ใกล้แล้ว อ่าโอเค เดี๋ยว อ่า เลแคลร์ขอเป็น next lap แล้วกันนะ เป็น hard next lap ไป hard ใหม่ใช่ไหมโอเคใหม่นะไป โอเค yellow flag
Incident at turn one.
อ่ายังไม่มีอะไรใช่ไหม
Debris apex turn one.
โอเค ไหนดูซิ turn one ด้วย
Now this is Sergio Perez,
เซอร์โจเปเรส
pushing a bit too hard at this point. The car's coming together right there.
เอ้า ไม่น่าใช่นะ เหมือน เหมือนอัลฟาโทรี่อันนี้มากกว่าเลย เออ เออ เหมือนดูฮานเขาอัดใส่เลยนะเมื่อกี้ โอเค overtake fail ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนนั่นเอง เออ โอเค ก็เดี๋ยวเป็น hard เป็น next lap นะ เพราะว่าทางเ e แคลร์เข้ารอบนี้นะครับไป โอเค แบตตรงนี้พอแล้ว ไปใช้ neutral ได้เลย ไป อ่า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ่า แม็กเขาใช้อะไรนะ hard เก่านะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราออกมาเป็น hard ใหม่ เราน่าจะได้เปรียบ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โอ้ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่วินี่อาจจะไม่ดีว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ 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 ยังไหวอยู่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ใจเย็น ใจเย็น อ่า แต่ทางที่ดีคือเราจะต้องไปเรื่อยๆก่อนนะ อืม อย่า อย่าเพิ่งพลาด อย่าเพิ่งพลาด ค่อยๆไป โอเค เดี๋ยวเลือกแคลร์ตรงนี้ เดี๋ยวเป็น อันนี้ดีกว่า Don't fight teammate ไปก่อนนะ แล้วก็ save น้ำมันไปก่อน อ่า ค่อยๆ ค่อยๆไปทีละคนไป อ่า โอเค ตรงนี้เดี๋ยวได้เวลาจะแซงแล้วนะ เดี๋ยวเราเป็น Attack
And think about left lifting coast.
แล้วก็ Deploy เลย ไป
Copy.
ไปแซงทีละคนนะ อ่า โอเค Attack แล้วก็ Deploy เลย ไป ไปแซงต่อ เลแคลร์แซงดิ โอเค เลแคลร์แซงแล้วนะ โอเค เป็นลด ลดลงมาได้นะ ไป แล้วก็ neutral ต่อ โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่า โอเค นอริสตามคาร์ลอสไซอยู่ใช่ไหม ขอฮาเวสนิด นึง
And charge button on.
ขอฮาเวสนิดนึง อ่า ดึงนิดนึง อ้าวโห แซงแกตลี่ได้โดยฮาเวสเนี่ย <laughs> เอาเรื่องนะ ไป โอเค อย่างนี้เรา aggressive แซงคาร์ลอสไซเลยไป
Charge button off.
แล้วส่วนเลแคลร์ก็ aggressive deploy แซงแกตลี่ไป โอเค แซง ไปแซง โอเค นอริสแซงแล้ว ก็ standard neutral ไป
Can go tire management.
เลแคลร์ก็เหมือนกันไป อ่า โอเค แม็กอยู่ข้างหน้านะ สองวิโดยประมาณ อ่า ยางเราก็ยังดีกว่าต้อง แปดเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่า โอเค ตรงนี้ Don't Fight Teammate ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่นะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอาแบตก่อน อ่า ยังไม่ต้องเอาน้ำมัน
So we're gonna have to introduce a little bit of uh,
เอา แบตก่อน อ่า save ก่อน
management.
ไป โอเค เรา โอ้ เราตามแม็กทันแล้วนะ ถือว่าค่อนข้างชิลเลยนะเนี่ย งานเนี้ย โอเค ไป ถือว่าค่อนข้างสบายเลย งานง่ายเลยรอบนี้ อ่ะ เดี๋ยวอีกรอบนึง ชาร์จอีกรอบนึง สิบห้า อีกต้อง สิบห้ารอบนะ เวลาเหลือถมเถ โอเค ไป ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ conserve หน่อย นอริส ก็
So no need to charge the pack.
save หน่อย
Copy.
อ่า โอเค save น้ำมันด้วย ไป อ่า เลแคลร์ตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อน
Can confirm lift off.
เรื่อยๆ อ่า โอเค ตรงนี้ save save ยางไปด้วย save เป็น conserve ไปก่อนนะ ไป คิดว่าน่าจะตามทันนะ เพราะเขาสู้กันอยู่ อ่า อ่ะ เราต้อง save save ทุกอย่าง เรา save ได้ save อะไรได้ save หมดนะตอนนี้ โอเค แบตเต็มแล้ว โอเค งั้นก็เดี๋ยวไป ไปเรื่อยๆ รอ น้ำมันก่อน
And we can drop the lift and coast for now, we'll pick it up later.
งั้นตรงนี้เอา Don't Fight Teammate ออกก่อนนะ
Yeah, copy.
อ่า โอเค เลแคลร์ เลแคลร์ยังตามมาอยู่นะ โอเค ยังตามมาอยู่ นอริสยังได้อยู่ มา อ่า โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว อ่า เรา เอาไงดี เอาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วกัน เออ เขาก็น่าจะแซงเราไม่ไหวเหมือนกันนะ เออ เพราะยางเขาเดี๋ยว เดี๋ยวเขา ยางเขาก็จะแย่กว่าเรานะ อ่า โอเค ตอนนี้ไปเรื่อยๆ อ่า อ๋อ เราลืม เราลืมไปนี่หว่า เล แคลร์เก็บยางอยู่
And let's push.
Okay.
โอเค พุชมาเลย โอเค แซงคู่แล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราจะอัดรอบหนึ่ง อ่า โอเค งั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวทั้งคู่เลยนะ Attack Push Deploy ไป Attack
You can catch him.
Push Deploy ไปเลย อ่ะ
Just use the tyres.
อ่ะ ก็ลุ้น Fastest Lap ด้วยนะ แล้วก็เปิดออกมา เปิด gap ให้ได้เยอะที่สุดนะ ไป โอเค Standard Balance Neutral ได้ ไป อ่ะ โอเค gap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าวิ
Look after tires.
หนึ่ง วิกว่าๆนะ โอเค คิดว่าเขาน่าจะตามไม่ทันแหละ อ่าโอเค หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม อ่า ไม่น่าทันละ หนึ่งจุดห้า แล้วเนี่ย ยางเขาเริ่ม ไปแล้วนะ เออ โอเค งั้นน่าจะ save ได้นะ save ยางได้ save เครื่องยนต์ได้ ไป โอเค save เครื่องยนต์ save แบตได้แล้ว น่าจะไม่มีปัญหา อ่า เราไม่ได้ติ๊ก Don't fight teammate ทั้งคู่ใช่ไหม โอเค ใครได้ก็ได้ไป อ่ะ อ่าผมว่านอริสน่าจะได้ไปวะ
Charge button on. Confirm.
เพราะว่านอริสน่าจะได้ ดี อาร์ เอส ช่วงนี้นะ อืม เนี่ยเห็นไหม นอริส คือใครได้ ดี อาร์ เอส สุดท้ายไปส่วนใหญ่มักจะ win นะครับ โอเคไป
Good job.
Hey! Good one for the team. Well done, everyone.
So we have taken the flag.
What a remarkable drive by.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับ race ที่ สิบห้า นะครับ ผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ แลนโด นอริส นะครับ ตามมาด้วยชาร์ล เลอแคลร์นะครับ และแม็กเวอร์สแตปเพนนะครับ Fastest lap ในรอบนี้คือนอริสนะครับ นาที ยี่สิบจุดสามหกหก นะ ไม่แน่ใจทำลายสถิติหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูกันนะ อืม โอเค ในส่วน Driver Standing นะครับ ตอนนี้ชาร์ล เลอแคลร์ยังนำเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะ สามร้อยยี่สิบสอง แต้ม ตามด้วยนอริส สองร้อยแปดสิบสี่ แต้ม และแม็กที่ สองร้อยยี่สิบสาม แต้มนะ ในส่วน Constructor Standing นะครับ เรานำห่างไปอีกทีหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เป็น หกร้อยหก แต้มนะครับ ตามด้วย Red Bull สี่ร้อยเจ็ด และ Ferrari สองร้อย นะครับ อ่า ก็ถือว่าเริ่มห่างแล้วนะ อืม แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่า สี่สิบสาม แต้มต่อ ต่อ race อ่ะ มันยังเป็นตัวเลขที่ก็เรียกว่าเยอะอยู่นะ ซึ่งเราจะเหลืออีก แปด race ยังเหลืออีก สามร้อยสี่สิบสี่ แต้มให้เก็บนะ อืม ก็ยังต้องสู้กันต่อไปก่อน โอเค อ่ะ ในส่วน ดี เอช แอล Fastest Pit Stop เราได้ที่สองและที่ห้า ตรงนี้ไม่ดีนะ โดน Red Bull ปาดไป อ่ะ ตอนนี้แต้มเขาก็เริ่มบี้ขึ้นมาอีกครั้งนะ เหลือห่างอยู่ เก้าสิบเก้า แต้มเท่านั้น ก็ถือว่าไม่ห่างมากนะ แต่ต้องบี้บี้เขาหน่อย เออ โอเค อ่ะ อ่ะก่อนวิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไหนดูซิโอเค ทำลายสถิติสนามไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าโอเค <laughs> ก่อน ก่อนเปลี่ยน เปลี่ยนรถให้แบบช้าลงนะ โอเคครับ ก็จบแล้วกับ race ที่ สิบห้า นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ